วันนี้ตรงกับวันที่26มิถุนายน2533ก็ขอคุยกับบรรดาญาติโยมพุธบริษัทกับเพื่อนวิถุสมณลนน,นำความหลังมาคุยกันหลังจะกลับมาจากที่ทั่วนังงแล้วก็อยู่วัดไปนานนักให้ถามนึกวิธีปฏิบัติ ปราคอรรดาท่านพุทธบริษัทโปรทรากการปฏิบัตินปฏิบัติกันแบบสบ,สบายสบายแต่ว่าสิ่งที่มีความสําคัญอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าหนึ่งพระพุทธรูปพระพุทธรูปหรือว่ารูปของพระเจ้าอย่าให้ห่างจากใจเราจะคุยกับใครก็ตามจะทําอะไรก็ตามเว้นไว้แต่ว่าเอาใจไปเรียนหนังสือไปดูหนังสือฟังสดมน ถึงแม้ว่าฟังสดมันก็อยาใจห่างจากพระพุทธรูปหรือว่ารูปพวกวกระพุทธเจ้าก็ลงความว่าจับรูปพระแปนสตินี่เป็นอันดับแรกถ้าต่อมาการเจริญวิปัสนาญาณการเจริญวิปัสนาญาณน,นี่ไม่ได้ทำจริงจังคำว่าไม่ทำจริงจังหมายความว่าไม่ใช่ไปนั่งเครียด ใช้อารมณ์ธรมธรมดาธรรมดาตามที่ท่านสอนมา <c oughs> เรานั่งอยู่ที่ไหนก็เห็นทุกข์ที่นั่นตามอริยสัจการนั่งก็เป็นทุกข์การนอนก็เป็นทุกข์การยืนก็เป็นทุกข์การเดินก็เป็นทุกข์ค่อยๆเห็นทุกข์อย่าเห็นแรงนักถ้าก็เวลาเห็นคนเ <c oughs> ก็จงจะดูเฉพาะผิวภายนอกของคนแล้วว่าดูผิวภายนอกก็จงจะดูเฉพาะที่สะอาดแต่เนื้อแท้จริงๆอารมณ์อลร่างกายของคนเต็มไปด้วยความสกรปกสกรกโสโครกค่อยๆเห็นแต่บางทีมันก็ยังไปเห็นคนสวยเหมือนกันส,สาวๆบางทีก็เห็นสวย แต่ถ้าดูรนอยก็จะเริ่มไม่สวยทั้งนี้ก็เพราะว่าจิตมันชินนึกเห็นโน่นนึกเห็นนี่นึกนึกเห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามสภาพความเป็นจริงก็เลยคิดว่าไม่สวยถ้าจะถามว่าอย่างนี้หลวงพ่อปานชมว่าดีหรือ,อยังก็ต้องตอบตามความเป็นจริงว่าหลวงพ่อปานยังชมว่าใช้ไม่ได้ ถ้าต่อมาไม่เช้าไม่นอนเท่าไหร่นักเ่าก็บอกว่าต่อที่นี้ไปเธอจงไปวัดน้อยที่จังหวัดสุพรรณบุรีในเขตของอำเภอบางปะมาัวัดน้อยนี่อยู่ในเขตอำเภอบางปะมาใกล้ใกล้อำเภอท่าพีเลียงอำเภอท่าพีเรียงก็คืออำเภอเมืองใกล้จะสุดเขตอำเภอบางปะมาั หลวงพ่อเนียมอยู่ในฐานนะอาจารย์ของหลวงพ่อปานการใจสมัยนั้นจะไปได้จ้างจะไปดำเนินมันหายยากเหลือเกิน <c oughs> ทางที่ดีจริงๆก็ต้องไปทุดดงการไปทุดดงก็ไปหนักเพราะทุด,ดงจนชิน <c oughs> ข้ามฟ้าจากวัดบางโคเดินตัดตรงมาตลาดบ้านแพน เดินตัดตรงไปอำเภอประตูน้ำปีประตูน้ำเจ้าเจ็ดหลังนั้นจังก็ตัดตรงไปอำเภอบางประมา <c oughs> ใช้เวลาพักเวลากลางวันประมาณสองวันก็ถึงวัดหลวงพ่อเหนี่นนยมเรื่องความเป็นมา,ข,าของวัดเนียมนี่เขาบันดาท่านพุทธบริษอ,อ่านเอาตามหนังสือหลวงพ่อปานก็แล้วกัน แต่ว่าจะพูดถึงวิธีสอนท้าสักนิดหนึ่งเพราะว่าันสนายสมัยนั้นไม่ได้พูดถึงวิธีสอนมากมายนักวิธีสอนของท่านก็นคือว่าเมื่อวันที่สามผ่านไปแล้วพอวันที่สี่ก็ปรากฏว่าท่านให้ไปหาในโบทแต่นี้ในช่วงนั้นหลวงพ่อเนียมจริงๆอายุอย่งนใกล้แปดสิบปี เร่องอายุนี่ก็ไม่แน่นอนแ้ไ่ไม่ขอยืนยันท่านแก่มากท่านนุ่งผ้าอาบพื้นเดียวเ้าก็อาบอีกหนึ่งพื้นมาคล้องคอ <c oughs> ไปทางไหนก็มีใบเท้าคือไม้อันหนึ่งไม้เท้าก็ไม่ไปรูปไม้เท้าแต่ว่าคืนวันนั้นที่ไปหาหลวงพ่อเนียมท่านนั่งอยู่หน้ากระพุทธรูป หมผ้าเรียบร้อยโสดทรงสวยสดงดงามผิวเลืองอันลามสวยหน้าตาอิ่มเอิบท่านมีความหนุ่มคล้ายกับคนอิ้วประมาณยี่สิบแปดปีหรือสามสิบปีที่มีเนื้อเต็มพอเข้าไปแล้วก็สงสัยว่าจะใช่หรือไม่ใช่ความจริงคนแก่กับคนหนุ่มนี่มันต่างกันมาก นเมื่อท่านสงสยัยท่านก็นกวักมาเรียกบอกว่าเข้ามาเถอะเป็นของจริงไม่ใช่ของปลอมเรื่องขันห้าอย่าไปสนใจมันขันห้าคือร่างกายมีสภาพไม่แน่นอนดีไม่ดีประเดี๋ยวมันก็แก่ประเดี๋ยวมันก็หนุ่มประเดี๋ยวมันก็ดำประเดี๋ยวก็ขาวช่างมันอย่าไปสนใจกับหน้า พอจะเข้าไปกราบท่านทั้งก็ชี้มือไปกราบพระประธานก่อนเมื่อกราบพระประธานด้วยความเคารพขณะที่กราบพระประธานบรรดาท่านพุทธบริษัทจิตตั้งใจกราบด้วยความเคารพเมื่อจิตตั้งใจกราบด้วยความเคารพอจิตอารมณ์เขาจิตก็ทรงตัวตามปกติที่เคยปฏิบัติมา อารมณ์ใจมันเริ่มเป็นทิพย์ก็หันมาหาหลวงพ่อเนียมก็ปรากฏว่าหลวงพ่อเนียมเป็นพระซ้อนพระเพราะว่าพระที่สวยจริงๆแล้วไม่ใช่หลวงพ่อเนียมเป็นพระที่นั่งคลุมหลวงพ่อเนียมไปทีหนึ่งแล้วก็กราบท่านนี่พระที่คลุมหลวงพ่อเนียมจะเป็นใครก็ช่างเถอะ ขอทิ้งไว้เป็นปริศนาดีกว่าเพราะว่าทุกคนเวลานี้ก็จะเป็นกรรมฐานโดยเะเพราะอย่างยิ่งสมาธิในด้านมโนยิทธิกันมากถ้าใช้กำลังใจนิดเดียวก็จะทราบเพรากราบท่านสามบาระเงยขึ้นมาท่านก็บอกว่าการเจริญกรรมฐานของพวกเธอทั้งหมด ที่ทำมันแล้วไม่ผิดถูกทุกอย่างแต่ว่าบางอย่างก็มีกำลังอ่อนไปบางอย่างมีกำลังพอดีบางอย่างก็เครียดเกินไปนี่ขอให้ทุกยามจงทรงตั้งกำลังใจให้ทรงตัวพอดีพอดีอย่าใช้อารมณ์เครียด การยจริญกรรมฐา,านจงจะถือเอาเวลานั่งสมาธิเป็นสําคัญถ้ายัางใช้เวลานั่งสมาธิเป็นสําคัญก็ยังถือว่าย่งางไกลตัวมรคลมากก็ขึ้นชื่อว,าาว่าความจริงวิัสานาญาเนี่ยเขาแปลว่าความจริงแปลารู้แจ้งเห็นจริงถ้าบอกขึ้นชื่อว่าความจริง มันมีอยู่กับเราทุกขณะ้นทุกขณะที่เรายัางมีลมหายใจเขาออกเราต้องรู้จักความจริงอย่าถอยหลังไปหาความจริงที่แล้วมาแล้วอย่าคิดข้างหน้าไปหาความจริงที่ยังไม่ถึงตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทคงจะงงเข้ามาไปหาไปถอยหลังไปหาความจริงที่แล้วมามันว่ามองดูความเป็นหนุ่มเป็นสาว ว่าสมัยก่อนเขามีความเป็นหนุ่มเป็นสาวสราเป็นยังไงยังไงยังั้น,น,นแต่เวลานี้มันเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะอันนี้ก็ไม่ถูกต้องใช้เวลานี้ถ้าบางคนเขายังแก่ไม่มากเขายังไม่ต้องไปคิดทังความแก่ข้างหน้าคิดแต่เพียงว่าในขณะนี้เขาจะทรงตัวแบบไหน,นก็ตามเขาก็มีทุกทุกเพราะความหิว เพราะความเปลี่ยนแปลงของร่างกายการปวดอุจจาระปัสสาวะการ,ราก,ก,าาการประกอบผิดการงานการป่วยไข้ไม่สบายความปรารถนาไม่สมหวังและความจะความตายจะเข้ามาถึงทุกอย่างมันทุกและต่อมาท่านก็นสอนวิธีรักษ์ ท่านบอกว่าโดยเฉพาะอย่างยิงย่งชาโลกีพวกเธอทั้งหมดมีการคล่องตัวมากการคล่องตัวในการในชานโลกีอยากทานองตัวว่าเป็นคนดีโดยเฉพาะอย่างยิงย่งชาโลกีมีสภาพไม่แน่นอนประเดี๋ยวก็ขึ้นประเดี๋วก็ลงเดี๋ยวถอยหน้าเดี๋ยวก็ถอยหลัง าเวลาร่างกายสุดตัวลงชาลกินจะเสื่อมหรือไม่ฉะนั้นบางทีอารมณ์เผลอนิวรณ์เขาโกนใจเมื่อไรอารมณ์ก็เสื่อมมันนั้นคําว่านนี่กรนิวรณ์ก็หนึ่งคือหนึ่งความรักนในโูปสวยเสียงท้องสินหอมร,ถร,ถร,ถรถสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศข้อที่สองก็คืออารมณ์ไม่พอใจข้อที่สามความว่วง ข้อที่ 4, สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านมากเกินไปข้อที่ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัตินิวรณ์ทั้งห้าประการในอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเข้ามาเกาะใจชานก็เสื่อมจงอย่าสนใจในได้ของนิวรณ์ไม่เพราะอย่างยิ่งเธอองค์นี้ท่านหันมาทางอาตมา เธอปรารถนาพุทธภูมิจริงแหละเธอว่าคําว่าพุทธภูมินี่หมายถึงว่าการศึกษาวิชาเป็นครูการจะเอาแต่ชานโลกีอย่างเดียวนี่มันไม่ได้ต้องใช้กำลังวิปสัสสนาญาณเข้าช่วยให้นักถ้าครูงโง่ก็ไม่มีใครเข้ามาเป็นลูกศิษ ท่านหมายความว่าการทรงชานโลกีเนี่ยยังมีความโง่อยู่มากชานหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเธอสามารถจะทำเมื่อไรก็ได้แต่ว่าถ้าจะถามเธอว่าเวลานี้สัญญาสามเธอละได้ไหมเธอตอบว่าไม่ได้สัญญาณห้าละได้ไหมเธอตอบว่าไม่ได้สัญญาสิบละได้ไหมเธอตอบว่าไม่ได้ ฉันการสนทรงชานโลกีในเมื่อยังไม่สามารถทำลายสัญชน์ทั้งสิบประการได้จะถือว่าฉลาดไม่ได้จ็ถือว่าเป็นคนโง่นี่ขบันดาผู้ฟังผู้อ่านรับทราบไปเลยนะนื่ต่อบาท่านจะแนะนำเรื่องการศึกษาสัญยาณสิบรประการเพื่อการศึกษาสัญยชตสิบประการี่ความจริงไม่ใช่ของหนัก เป็นของเบาเราต้องทำแบบเบาๆอย่างสมัยพระพุทธเจ้าท่านเทศให้คนฟังคนเขาฟังคนที่เขาฟังนั้นเขามีความฉลาดเขาฟังแล้วเขาก็คิดตามในเมื่อคิดตามจิตก็มีผลตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนแต่ว่าคนสมัยนี้พระสมัยนี้หายาก ที่ฟังแล้วคิดตามนี่หายากมีแต่จําอย่างเดียวดีไม่ดีก็จําไม่ได้ที่ด้วยทีทีคิดตามก็มีง่ายๆเป็นของไม่ยากเมื่อท่านพูดทั้งสังโยชน์สามในการท่านก็ต้องจำว่าสังโยชนคือกิเลสเป็นเพื่อนลอยรัดใจ พูดง่ายๆก็คือความชั่วที่เข้ามาดึงใจไม่ให้เข้าไปทึงความดีอันดับแรกมีสามอย่างคือสก,กายคตาญก็คือหนึ่งสก,กาญทิฏฐิสองวิจิกิจชาสามทิราปฏาปรามาตสำหรับในตอนต้นเราจะตัดทางโยตสาม ก็จงอยา่าละเมอเบอ้อฝันไปนำเอาอารมณ์พระอรหันต์มาใช้ที่ทำกันไม่ได้จริงๆเนี่เพอ้อไปแต่ความจริงสัญญอดสารของพระโสดาบันกสกิทาคามีเป็นของง่ายๆนั่นคืนหนึ่งนึกถึงความตายถ้าก็หันต์มาถามว่าพวกเธอทั้งหลายเคยนึกถึงความตายไหม พุกองค์ก็ตอบว่านึกทุกวันพระเจ้าค่ะนึกทุกวันแต่การพียงเรื่องความตายนี่ต้องนึกถ้าไม่นึกพึงความตายชานมันเสื่อมอารมณ์จิตมันกำเริบต้องความตายเข้าคุมถ้ายอมรับความจริงว่ามันตายจริงท่งานถามว่าประการที่สองเธอมีความสงสัยในพระไตรนาคมไหม คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ก็ตอบให้ว่าไม่สงสัยธอการใิสามเธอมั่นใจในศีลไหมว่าเธอเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์บุดปองก็กลับเรียนเธอบอกว่าข้อนี้ไม่มั่นใจเพราะศีลละเอียดมากศีลของพระโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านอภิสมาจารย์ อพิสบอาจารย์เนี่ยละเมิดเรื่อยๆท่านบอกว่าอภิสบาจารย์นี่ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องของจริยาเล็กน้อยก็ไม่น่าจะสนใจนักตั้งใจระวังกันไวนกันระวังสิกขาบทที่มีความสำคัญยิ่งกว่านั้นอย่างปราชิกสังฆาริเศษทิศคีปยิทีปยิทีเป็นต้นนอกจากนั้นเป็นส่วนปฏิบัติเป็นเรื่องของจริยาอาจจะมีการละเมิดบ้างไม่สําคัญ เลยกราบเรียนท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่หนักใจท่านบอกว่าไม่หนักใจแนละจงอย่าคิดว่าได้นะจงคิดว่าการดับแรกก่อนที่เราจะหลับเราจะนอนก่อนที่จะทำอะไรมันลืมตาขึ้นมาก่อนก็ดูกําลังใจพอกาลังใจเวลานี้ของเราต้องการสงัดจะต้องการคิด การปฏิบัติทางจิตงจะฝืนกำลังใจถ้ามันลืมตามมีความรู้สึกกมากำลังใจต้องการความคิดก็ให้มันคิดเท่ากับาฐานสอนไว้แล้วตั้งสี่สิบอย่างมีอารมณ์คิดยี่สิบเก้าอย่างมีอารมณ์ทรงตัวสิบเอ็ดอย่างชอบใจกองไหนทำกองนั้น เวลาที่จะคิดกับือนกันไม่จําเป็นไม่ต้องคิดเฉพาะกองนั้นเฉพาะกองนี้จะเป็นกองใดกองหนึ่งก็ได้<ม>อย่าอสุภกรรมฐานก็ได้มรณานุสติกรรมฐานก็ได้กายรูาตานุสติกกรรมฐานก็ได้หรือ<ม>อะไรก็ได้ตามชอบใจคิดให้มันถูกว่าเวลานี้เราคิดนอกเหนือกำลังของกิเลสแช่การศึกษาเฉพาะจุดใดจุดหนึ่ง ก็ถูกแต่ก็แพ้ความดีง่ายต้องศึกษาให้รอบตัวในกรรมฐานสี่สิบใช้ได้ให้คล่องทุกอย่างท่านถามอว่าท่านถามว่าในกรรมฐานสี่สิบเธอหนักใจกองไหนบ้างก็กราบเรียนท่านบอกว่ากรรมฐานสี่สิบไม่มีอะไรหนักใจเลย <c oughs> เวลานี้ตามความเข้าใจของตัวเองคิดว่าคล่องทุกอย่างท่านตอบว,ว่าใช่เธอมีความคล่องจริงแต่อย่าลืมนะว่าเยาเธอยังไม่สามารถทำลายนิวรณ์ได้นิวรณ์นี่เป็นตัวชั่วร้ายมากเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลังจะต้องพยายามทำลายนิวรณ์ให้ได้ด้วยสัญญ ก็ถามได้บอกว่าปรารถนาพุทธภูมิต้องตัดสัญญาติเือท่านบอกว่ามันก็ไม่มีความจําเป็นไม่จะ่ปราถนาพุทธภูมินนไม่ปราถนาพุทธภูมิก็าถามต้องตัดสัญญาตให้ได้ถ้าตัดสัญญาตไม่ได้สามข้อไม่ได้เราก็เป็นเหยื่อของอบายภูมิเรายังมีโอกาสลงนรกเป็นเปรตเป็นแบลส่วกายเป็นสติชันมันจะดีรือ ก็กราบเรียนท่านบอกว่าไม่ดีในเมื่อท่านเราได้บอกว่าถ้ามันไม่ดีก็จงเลิกเสียเลิกคิดว่าพุทธภูมิไม่ควรการปฏิบัติในสังโยชน์ต้องมีความเข้าใจว่าพุทธภูมิต้องคล่องทุกอย่างตั้งแต่นาปาตสติถึงสัญญาตสิบต้องมีการคล่องตัวแล้วกม็มีอารมณ์ทรงตัว ก็ยอมรับก็จะปฏิบัติตามนั้นต่อมาเธอก็บอกว่าเข้าถึงอน,นาคามีตอนนี้ตอนเี่กํกำลังใจที่จะตัดสัญญน์จะเข้าถึงสัญญาณสามได้ดีท่า <c oughs> นบอกให้พิจารณาตามนี้เข้าใจตามความเป็นจริงวันหนึ่งเราไม่ประมาทในความตายข้อน,นี้พวกเธอทั้งสามองค์สบายมาก ข้อที่สองมีความเคารพในพระไตรสนาคมข้อนี้พวกเธอก็สบายมากเวลานี้เธอสามารถติดต่อก,กับพระแล้วได้ใ้แลวใช่ไหมก็กราบเรียนทว่าใช่ถามอะไรพระท่านบอกตรงตามความเปนจริงไหมก็ตอบตรง,ตรงทุกอย่างท่านบอกว่ากําลังใจอย่าลืมนะอย่าใช้กําลังใจให้มันพลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเธอสามารถตัดสังโยช์ได้ความละเอียดของจิตจะดีกว่านั้นการคบกับพระสมาคมกับพระเห็นพระจะชัดเจนกว่านั้นความมั่นยำความรู้จากพระบอกจะดีกว่านั้นเยอะอีกประการหนึ่งการการตัดสังโยช,โยช์โดยเฉพาะอย่างยิ่งนึกถึงความตายเคาระไตรสนาคม ตั้งใจรักษาศีลเท่านี้ยังไม่พอจะต้องมีอารมณ์ต้องการพระนิพพานอีกที่เรียกว่าอุโอ,โอสมานุสติกรรมฐานนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ก็กราบเรียนถามท่านว่าเขาบอกว่านิพพานศูนย์ท่านบอกว่าอย่าคิดตามเขาเวลานี้เธอมีหน้าที่ฟังฉันพูด <c oughs> เธอยังไม่มีหน้าที่ถามถ้านิพพานศูนย์เจ้าวความสุขจะนิพพานมาจากไหนตามพระบาลีมีว่านิพพานนางประมังสุขขังนิพพานมันสุขอย่างยิ่งคำว่าสุขต้องมีอารมณ์รับสัมผัสต้องมีการสัมผัสถ้าไม่สัมผัสจะไม่มีความเป็นสุขหรือเป็นทุกข์อย่างคนนอนหลับ เราจะเรียกว่าสุขก,ก็ไม่ได้และจะเรียกว่าทุกข์ก็ไม่ได้เพราะมันไม่รู้เรื่องเหมือนกับเขาที่พูดวันิพพานศูนย์แต่ความจริงนิพพานที่พูดวันนี้ไว่ชนิพพานตัวนั้นเป็นนิพพานตัวแท้ที่มีความสุขในก็กหมายความนิพพานยังมีสภาพเป็นทิพย์ทิพย์ยิ่งกว่าลมความเป็นที่อันดับแรกก็คือเทวาดาและนางฟ้าสวรรค์เือทิพย์ ทิพย์ที่สองก็คือพรมทิพย์ที่สามก็คือนิพพานทิพย์สูงสุดเวลานั้นเราต้องใช้อุปสมาอุปสมามติกรรมฐานเขากบคุมใจคือต้องการนิพพานเมื่อจิตต้องการนิพพานจิตมันก็คมตัววันหนึ่งเราจะต้องเป็นคนทรงฌานโลกี้ครบถวนแต่การนีน้สอง ไม่เลืมความตายเหตุาการณ์ที่สามสักคารพระใจสนาคมเหตุาการณ์ที่ 4, สี่มีศีลบริสุทธิ์ถ้าเป็นอย่างนี้เราจะเข้าทั้งเก้าแรกคือการเข้าสู่พระนิพพานเริ่มเข้าถึงกระแสพระนิพพานแต่ยังไม่ถึงนิพพานถ้าเรียกเหมือนชาวบ้านก็มันก็เรียกว่าเข้ารู้นิพพาน นี่เป็นการหนึ่งการสังเกตจิตจะสังเกตว่าจิตมันจะมีความเยือกเยน็นลงคำดา่าคำนินทาจะรู้สึกเฉยๆจะไม่กระทบกระเทืนจิตใจมากนะักไอ้คำว่ากระทบกระเทืนจิตใจเขาต้องมีเป็นของธรรมดาแต่ว่าวันเบากว่า,วาเดิมมันช้ากว่าเดิม <c oughs> ไม่ใช่มีอารมณ์โกรธไม่ไม่โกรธอารมณ์โกรธมีแต่มันมันโกรธเรืโกรธเบากว่าโกรธเล็กกว่าโกรธช้ากว่าอารมณ์รักยังมีในเมื่อยังมีอารมณ์รักอารมณ์โกรธอารมณ์หลงก็จิตก็ยังเลวแต่เราเลวในขอบเขตก็ว่าในในรั้วคนิพ่ผ่านดีกว่าเลวภายนอกแต่ว่าเรื่องชันโลก,กีจงอย่าทิ้ง ให้ใช้เป็นกำลังจะเป็นกำลังต้องกันความเสื่อมของจิตใจและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพบพระพุทธเจ้าพบพระบาจีพระพุทธเจ้าพบพระพุทธอรหรันตพบเทวดาหรือผหมที่ท่านมีความฉลาดที่ท่านเป็นพระอริยเจ้ามีเยอะถามท่านศึกษาหารือกับท่าน มีอะไรสงสัยท่านคนที่ยะเปงได้ให้ถามตรงพระพุทธเจ้าว่าอย่างนี้เขาเรียกอะไรเขาเรียกวระโสดาบันนสิกธาคามีเะนาคามีเทระันหรือว่ายังไม่ได้อะไรเลยอย่างเธอนี่ตนนัณนาตัามต่มาอย่างเธอนี่เขายังถือว่ามันยังไม่ได้อะไรเลย แม้จะทรงสมาบัตแปดสมาบัตแปดมันเป็นของเด็กเล่นเหลือหน่อยเดียวนี่วันก่อใจนิดเดียวสมาบัตก็เจองพังเป็นของเปราะง่ายแตกง่ายฉะนั้นจงอย่าหลงสมาบัตแปดว่าเป็นของดีแต่ก็จงอย่าคิดว่าสมาบัตแปดเป็นของเลว ให้คิดว่าสมาบัดแปดคือเครื่องป้องกันอันตรายและกำลังและกว่ากำลังเป็นกำลังที่จะเข้าห้ำหั่นศัตรูถ้าก็ยังไม่มีอาวุธอาวุธของเราคือปัญญาคือวิปัสนาญาณวิปัสนาญาณก็จะเยาจะว่าเพ่นผ่านไปให้จับสาโยอดเป็นสำคัญการเจริญเพ่นผลานเปี่ยนเปากไปนั้นมันไร้ประโยชน์จริงจริง บางคนที่บอกว่าเจริญกรรมาฐานมาเท่าสิบปีไม่มีผล mm hmm. ก็เพราะว่าเขาไม่รู้จักสัญญาสามถ้าท่านกระหันไปหาหสององคว่าสององค์นี่ดีเริ่มดีแล้วนะดีหน่อยหน่อยคือสามารถตัดสัญญาสามได้แต่ว่าเรื่องของฮอริจงอย่าใช้ในเมื่อไม่จำเป็น เธอสององค์นี่สนมากชอบเล่นนอนชอบเล่นนี่ชอบเล่นฤทธิ์เป็นการไม่สมควรอย่างยิ่งให้ใช้เฉพาะเวลาที่มีความจําเป็นเอาอย่างนี้แล้วกัน,กนสมมติว่าถ้าเราหิวข้าวเราขอข้าวเทวดากินได้อันนี้ต้องถือเป็นหลักใหญ่ถ้าวันไหนขอข้าวกินไม่ได้ถือว่าเราเลวเอรรบรรดาท่นพุทธบริษัท พูดมบุไปก็ไปได้บอกขัญยานบอกอดเวลาปรากฏแล้วขอลากรอ,อความสุขสวัสดีพัฒนะมงคลสมุลคลผล,ผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนินกชนบูราฟังทุกท่านสวัสดี